และผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนิน เสียงแหบๆมาอีกแล้วครับ ยามสายของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลา ลมหนาวมาทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มาแล้วนะครับ ยิ่งสายยิ่งแรงนะครับ วันนี้จะพามาลุ้นครับ ลุ้นทุเรียนเสียบข้าง บนต้นตอของทุเรียนแดงอินโดนะครับ วันนี้ครบวันที่ สิบเก้า นะครับ ถ้าชนวันก็คือวันที่ ยี่สิบ นะครับ สี่ครบ ยี่สิบ นะครับ วันที่ ยี่สิบ สาม สามแผลนะครับ ส่วนอีกสามแผล อีกสามแผลอีกสิบวันนะครับ อีก เจ็ดแปด วัน อันนี้เสียบที่หลังนะครับ อันนี้ที่หลังนะครับ ยังสวยอยู่นะครับ อันนี้เม็ดนายปางครับ นกหยิบยิ่งสวยอยู่นะครับ อันนี้ อันนี้สายน้ำผึ้งครับ สวยงาม มาดู จะมากรีด จะกรีดแผลนะครับ อันนี้กบสุวรรณครับ กบสุวรรณกับ หนามดำครับ ดูแล้วหนามดำไม่น่าจะผ่านครับ เพราะดู ดำนะครับ ก้านดำกิ่งดำอยู่นะครับ ยอดดำ อันนี้เขียวนี่ อันนี้ติดแน่นอนครับ กบสุวรรณ แล้วก็จะมาเปิด เปิดแผลไว้ก่อนนะครับ แต่ยังไม่แกะทัทีเดียว น่าจะติดแล้วนะครับ มันรับอากาศนิดหน่อยครับ ก็ปรับสภาพก่อน ปรับสภาพ หนำดำป๊อตครับหนำดำ หนำดำไม่ผ่านครับ ผ่านกบสุวรรณครับ กบสุวรรณยังปิ้งอยู่ มาดูนี่ อันนี้ นกขมิ้น นกขมิ้นกับนวลทองจันทร์ครับ ยังสดใสทั้งคู่เลยนะครับ ติดคู่ครับอันนี้ติดคู่ครับ ปัดแผลออกเลย ติดคู่ครับ สักสามสี่วันมาเปิด ตอนนี้ให้เขาปรับสภาพก่อน ให้เขาปรับสภาพก่อนนะ เดี๋ยวเจอแดดเต็มๆติดแน่นอนครับ ยอดใหญ่ๆยอดใหญ่ๆนี่ นกขมิ้น ส่วนยอดเล็กๆนี่ นวลทองจันทร์ครับ ติดทั้งคู่ครับ ติดทั้งคู่ติดทั้งคู่ เดี๋ยวค่อยเอาออก อีกสักสามสี่วัน สามสี่วันมาเอาออก สวยงามจริงๆครับ เขียวอยู่เลยฮะ นกขมิ้น กับนวลทองจันทร์ รอดทั้งคู่ ส่วน กบสุวรรณ กับหนามดำ กบสุวรรณรอดหนามดำป๊อด นี่มาดูนี่ฮะกบชายน้ำ กบชายน้ำคู่เลย กบชายน้ำคู่ ยังเขียวอยู่ทั้งคู่นะครับ เปิดเลย ยี่สิบครับยี่สิบ ยี่สิบวัน เปิดแผลเปิดแผลเปิดแผล นะ ยังเขียวอยู่นะครับยังเขียวอยู่ โอ้โหดูดูยอดครับดูยอดครับ ดูยอดครับ นะดูยอดครับ เขียวอยู่นะครับ เดี๋ยวก่อน กบสุวรรณ อันนี้กบชะน้ำนี่กบชะน้ำ กบชะน้ำ สวยงาม สวยงามมันยิ่งนัก เขียวอยู่นะครับ ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง มีดำเหมือนกันนะยอดดำเหมือนกันครับ ข้างบนรอดแต่ข้างล่างดูแล้วทางแล้ว โคนโคน โคนกิ่งแขนงเนี่ยเขาจะ ดำๆนิดนึงแต่ข้างบนยังเขียวอยู่ นะครับ ไม่เป็นไรรอลุ้นแต่สองยอด สภาพสมบูรณ์ครับสองยอดสภาพสมบูรณ์ อันนี้อีกสี่วัน เพราะว่าเสียบห่างกันสี่วัน อีกสี่วันมาเปิดแผลครับสำหรับ สายน้ำผึ้ง เม็ดอัยปาง หรือนกกระจิบหรือพานภาษี นกหยิบเออนกหยิบติดแน่นอนดูท่าทางแล้วครับ สมบูรณ์มากนะครับนกหยิบ เดี๋ยวจะหา อะไรมาเสียบกิ่งนี้อีกสักหน่อยนะครับสนุกสนุกไปครับ อาจจะเอากระดุมมาติดหรือว่า การยาวมาติด สนุกสนุกไป โอเคครับผมคลิปนี้ มาตรงนี้แหละครับขอบคุณสวัสดีครับ